สายรักการดำน้ำต้องมาที่นี่เลย หมู่เกาะสิมิลัน สวยติดอันดับหนึ่งในสิบของโลก สามารถดำน้ำได้ทั้งน้ำลึกและน้ำตื้น มีปะการังที่มีสีสันสวยงามหลายชนิด ปลาหลากสีสันและหายาก เช่น กระเบนราหู วาฬ โลมา ปลาไหลมอเล่ และปลาการ์ตูน มีจุดดำน้ำหลากหลายจุด ทั้งเกาะเมี่ยง เกาะปายู เกาะบางู เกาะซิมิรัน ทำให้เห็นระบบนิเวศที่หลากหลาย และยังคงอุดมสมบูรณ์ใต้ท้องทะเล ประทับใจจนอยากจะกลับมาอีกครั้ง พร้อมรับประทานอาหารกลางวันแสนอร่อย ตื่นตาตื่นใจไปกับหินเรือใบที่ตั้งเด่นสง่าที่จุดชมวิว พร้อมทอดสายตาชมวิวน้ำทะเลสีฟ้าคราม ตัดกับหาดทรายสีขาวเป็นประกาย และสำรวจระบบนิเวศของท้องทะเลอันน่าตื่นตาตื่นใจ หากคุณมีเวลาว่างหรือวันหยุด อย่าลืมมาเที่ยวที่แห่งนี้กันนะ บอกเลยว่าความสุขสุดๆนั้นรอทุกท่านอยู่